สวัสดีครับผมคลิปนี้จัดทำขึ้นเป็นพิเศษเลยนะครับ สำหรับคนที่สงสัยนะครับ เอฟ ซี ที่สงสัยว่า ตัดแต่งกิ่งมันมีประโยชน์ยังไงทำไมเราต้องตัดแต่งกิ่งนะครับคลิปนี้ผมใช้ภาพหน้าปก ตรงๆเลยก็คือทำไมต้องตัดแต่งกิ่งนะครับซึ่งการตัดแต่งกิ่งเนี่ยนิยมใช้กับการปลูกไม้ผล ในเชิงพาณิชย์นะครับ เพราะว่าในปัจจุบันมีการผลิตเพื่อตอบสนองทางด้านการตลาดมากขึ้น ก็เลยต้องทำผลผลิตให้ออกปีนะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงมีการตัดแต่งกิ่งเหมือนที่ผมกำลังตัดแต่งกิ่งอยู่เนี่ยก็คือเป็นสวนลำไยสวนอะไรก็ได้นะครับมะม่วงทุเรียน ที่เขาปลูกเชิงพาณิชย์กันเขาจะตัดแต่งกิ่ง การตัดแต่งกิ่งมันมีประโยชน์ยังไง หนึ่งละช่วยป้องกันโรคแมลงได้ครับเพราะว่าการตัดแต่งกิ่งเนี่ยมันเป็นการเปิดให้แสงส่องผ่านลำต้น เหมือนต้นนี้นะครับ ที่ผมเพิ่งตัดแต่งกิ่งไป แสงส่องผ่านถึง โคนต้นเลยนอกจากจะสวยงามแล้วเนี่ยยังป้องกันพวกเชื้อราต่างๆได้ด้วย บางทีมันอาจจะมีเชื้อราอยู่ที่กิ่งด้านในนะครับหรือไม่ก็พวกเพลี้ยแป้งการที่เราตัดแต่งกิ่งเนี่ย นอกจากจะทำให้แสงส่องแล้วเนี่ยยังสามารถป้องกันเชื้อราพวกนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วกิ่งแบบไหนสมควรตัดกิ่งที่ไม่ได้รับแสงครับ หาดูเลยในสวนน่ะอาจจะเป็นกิ่งกระโดงแบบนี้ที่ผมกำลังตัดอยู่เนี่ยกิ่งกระโดงก็คือกิ่งที่ชี้ขึ้นจากกิ่งหลัก ตรงกลางทรงพุ่มนะครับกิ่งพวกนี้ ในเมื่อไม่ได้รับแสงแต่ก็ยังต้องการธาตุอาหารอยู่ ก็คือยังกินข้าวอยู่พูดง่ายๆ แต่ไม่ผลิตไม่สังเคราะห์แสงสังเคราะห์แสงได้น้อยนะครับเพราะว่าใบเนี่ยไม่ค่อยได้รับแสงก็ต้องตัดทิ้งครับเพื่อให้ธาตุอาหารต่างๆเนี่ยไปสู่กิ่งหลักที่จะให้ผลผลิตกิ่งพวกนี้ไม่ให้ผลผลิตนะกิ่งที่เกิดขึ้นจากกิ่งกระโดงเนี่ยนอกจากเราตัด ส่วนยอดให้กิ่งพวกนี้โผล่ขึ้นไปถึงจะติดดอกออกผลนะครับถึงให้ผลผลิตก็ให้ผลผลิตไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยถ้าเราปล่อยไว้มันก็รกเฉยๆก็ควรตัดออก แล้วก็กิ่งที่แห้งนะครับกิ่งแห้งเนี่ยก็ควรตัดทิ้ง หรือกิ่งที่ให้ผลผลิตไปแล้วนะครับแบบนี้ที่ผมกำลังตัดอยู่เนี่ยกิ่งที่ให้ผลผลิตไปแล้วเนี่ยก็ควรตัดออกนะครับเพราะว่าเพื่อให้แตกยอดใหม่นี่คือประโยชน์ข้อที่หนึ่งนะครับการตัดแต่งกิ่งเนี่ยช่วยป้องกันโรคแมลงได้ด้วยนะครับป้องกันเชื้อราได้ประโยชน์อย่างที่สองครับช่วยเพิ่มผลผลิตได้เห็นว่าชาวสวนหลายท่านเนี่ย นิยมตัดแต่งกิ่งหลังเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ คือเก็บเกี่ยวเสร็จเนี่ยก็จะตัดแต่งกิ่งเลย มันช่วยเพิ่มผลผลิตได้ยังไงการตัดแต่งกิ่งเนี่ยช่วยกระตุ้นให้พืชเนี่ยแตกยอดใหม่หนึ่งกิ่งที่เราตัดสมมติว่าเราเก็บผลผลิตไปแล้วเนี่ย เราตัดออกก็จะแตกยอดขึ้นมาใหม่เป็น สามถึงสี่ ยอดนะครับในกิ่งเดียวทรงพุ่มก็จะขยายขึ้นนะครับกิ่งก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆทรงพุ่มขยายขึ้นผลผลิตก็มากขึ้นตามไปด้วยตามกิ่งที่แตกออกมาหลังตัดแต่งนะครับประมาณนี้นะประโยชน์อย่างที่สามครับช่วยยืดอายุของลำต้นได้สมมติว่าเรามีไม้ผลอายุสิบปียี่สิบปีเนี่ย ปล่อยไว้ก็สูงบางทีก็ติดผลบ้างไม่ติดผลบ้าง แต่ว่าถ้าเราตัดให้เตี้ยตัดแต่งกิ่งพืชก็จะ แตกยอดถอดใบใหม่ครับเป็นพุ่มสวยด้วยนะครับเป็นพุ่มสวยด้วยดูแลง่ายแล้วก็เก็บผลผลิตง่าย เหมือนกับการทำสาวให้ต้นไม้นั่นเองครับ ผมเคยตัดแต่งกิ่งต้นลำไยที่มีอายุเกินห้าปีนะครับแบบล้างใบเลยทุกวันนี้ก็แบบนี้เลยครับต้นนี้ ภายใน ปีเดียวนะครับภายในหนึ่งฤดูกาลเนี่ยเขาสามารถสร้างกิ่งสร้างยอดมาได้ไม่เหมือนกับการปลูกการปลูกนี่ช้าเราปลูกใหม่ๆเนี่ยอาจจะใช้เวลา สามถึงสี่ ปีแต่ถ้าเราตัดแต่งกิ่งแบบล้างใบต้นที่มีอายุมากๆเนี่ยต้นสูงๆเนี่ย ภายในฤดูกาลเดียวเขาจะแตกพุ่มขึ้นมาใหม่ สูงลิ่วเลยนะครับไวกว่าการปลูกเพราะว่าระบบรากเขามีหาอาหารอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการตัดแต่งกิ่งเนี่ยจึงช่วยยืดอายุของต้นได้นี่คือประโยชน์หลักๆของการตัดแต่งกิ่ง หากถามว่าไม่ตัดแต่งกิ่งได้ไหมก็ได้เหมือนกันครับแต่ว่าพืชจะให้ผลผลิตน้อยหรือให้ผลผลิต เว้นฤดูกาลอย่างเช่นมะม่วงเนี่ยบางปีก็ออกบางปีก็ติดดอกออกผลบางปีก็ไม่ติดดอกเพราะว่าเราปล่อยไปตามธรรมชาติทำแบบนั้นก็ได้ทรงพุ่มก็จะขยายไปเรื่อย จนกว่าเขาจะสะสมอาหารพร้อมอาจจะใช้เวลาปีเว้นปีถึงจะติดดอกผลให้นะครับแต่ในเชิงพาณิชย์ปลูกในเชิงเศรษฐกิจเนี่ยเขานิยมตัดแต่งกิ่งกันแล้วก็บำรุงอัดน้ำอัดปุ๋ยเข้าไปอุปกรณ์ตัดแต่งกิ่งที่ผมใช้ก็จะเป็นกรรไกรตัดกิ่งนะครับตัวนี้ เป็นเหล็ก เอช เค ห้า เป็นเหล็กอุตสาหกรรมเขาการันตีมาแต่ก็ใช้ดีครับคมมาก ตัดแต่งกิ่งขนาดเล็ก ขนาดกลางๆไม่ถึงกับใหญ่นะแต่ถ้ากิ่งใหญ่ big size เนี่ยก็จะใช้เลื่อยโซ่ไฟฟ้า ตัวนี้เพิ่งสั่งซื้อมาครับตัวนี้ระบบ สี่สิบสอง โวลต์ประหยัดแบตแบตอึดมากนะครับตัวนี้สำหรับตัดกิ่งใหญ่เพราะว่าในการทำเกษตรในยุคนี้เนี่ยมันก็ต้องใช้อุปกรณ์ที่มาทุ่นแรงมันถึงจะรวดเร็ว เราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นเพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำเกษตรอย่างเดียวก็ทำหลายอย่างนะครับทั้งงานทางด้าน ไอ ที ด้วยประมาณนี้ก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมเบาแรงถ้าเป็นกิ่งสูงๆก็จะใช้กรรไกรตัดกิ่งตัวนี้เลยครับตัวนี้ก็เป็นเหล็ก เอช เค ห้า เหมือนกัน ยืดได้ สี่จุดสาม เมตรสำหรับตัดกิ่งแห้งที่มันอยู่สูงๆไม่ต้องปีนให้เกิดความเสี่ยงสามารถเก็บผลผลิตได้ด้วยเป็นกรรไกรตัดกิ่งสามในหนึ่งก็คือจับยึดเกาะพวกนี้สามารถเก็บผลผลิตได้ด้วยนะครับปีนี้ก็สั่งซื้อมาเพื่อจะเอามาตัดกิ่งสูงแล้วก็มาเก็บผลผลิตด้วยนะครับก็ถือว่าคุณภาพดีเคยทดสอบทำเป็นคลิปให้ชมรอบหนึ่งแล้วนะครับคลิปนี้ก็ มาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับการตัดแต่งกิ่งก็ประมาณนี้ครับอุปกรณ์หลักๆที่ผมใช้ในการตัดแต่งกิ่งในสวนปีนี้ก่อนทั้งหมดในการตัดแต่งกิ่งในคลิปนี้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนี้ก็สามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดก่อนตัดสินใจได้เลย ถือว่านำมาแชร์นำมาเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับผม